ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโลกของเราถึงได้ตกอยู่ในภาวะโลกร้อน มันเกิดจากอะไร มนุษย์ หรือธรรมชาติ คำตอบก็คือทั้งสองอย่างครับ ธรรมชาติอาจมีผลทำให้ระบบนิเวศต่างๆแปรปรวน ซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ระบบนิเวศต่างๆต้องแปรปรวนนั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากการกระทำของมนุษย์นั่นเอง แล้วมนุษย์ไปทำอะไรล่ะ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทำกันอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้ถ่านหิน หรือแก๊สธรรมชาติ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า การปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ การปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ หรือแม้กระทั่งการใช้เครื่องปรับอากาศจำนวนมาก แต่ทุกกิจกรรมนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต โดยเฉพาะการเผาไหม้เชื้อเพลิง เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วเราจะช่วยแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้าง นี่จึงเป็นเหตุผลที่พวกเราได้คิดค้นเครื่องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกระแสไฟฟ้า ด้วยแรงดันน้ำ โดยใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ขึ้นมา เพื่อเป็นหนึ่งในทางเลือกในการช่วยแก้ปัญหาที่ต้องผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยถ่านหินหรือแก๊สธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ทั้งยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอีกด้วย โดยอุปกรณ์ตัวนี้อาศัยทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นพลังงานหมุนเวียน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยอิงองค์ความรู้จากธรรมชาติของฟิสิกส์มาเป็นแนวคิดในการประดิษฐ์และรังสรรค์อุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมา
ครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วย ท่อ พี วี ซี ขนาดต่างๆ สายยางวัดระดับ วาล์ว สวิงเช็ควาล์ว และเช็ควาล์วทองเหลือง ท่อรถขนาดต่างๆ ข้องอขนาดสี่หุน ข้อต่อสามทางขนาดต่างๆ ข้อต่อเกลียวในเกลียวนอกขนาดต่างๆ ข้อต่อปลายปิด ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ ถังพลาสติก และแผ่นพลาสติกใส
สำหรับขั้นตอนต่างๆ ในการประดิษฐ์ตัวเครื่องนี้จะมีหลักๆด้วยกัน ห้า ขั้นตอน หนึ่ง คือการติดตั้งวางอุปกรณ์ตัวถัง โดยเราจะวางให้ถังใบหนึ่งอยู่เหนือระดับถังอีกใบหนึ่ง แล้วต่อปั๊มน้ำหรือมอเตอร์เข้ากับถังใบบน แล้วจัดวางถังในลักษณะให้มอเตอร์จากถังใบบนเข้ามาอยู่ภายในถังใบล่างได้ เพื่อที่ส่วนนี้จะเป็นส่วนขั้นตอนในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ จากนั้นจึงต่อวาล์วและท่อขนาดต่างๆ เข้ากับถังใบล่าง เพื่อเป็นทางเดินน้ำมาด้านล่างต่อไป สอง ติดตั้งท่อต่างๆ เพื่อเป็นทางเดินน้ำ โดยเริ่มจากต่อข้องอเข้ากับท่อที่โยงมาจากถังใบล่าง นำท่อสองชิ้นที่เชื่อมต่อด้วยข้อต่อสามทางมาต่อเข้ากับข้องอนั้น จากนั้นต่อข้อต่อสามทาง ให้ฝั่งหนึ่งต่อเข้ากับวาล์ว อีกฝั่งหนึ่งต่อเข้ากับสายยางวัดระดับเพื่อโยงสายยางไปถังใบบน สาม ใส่น้ำลงในถังทั้งสองใบพอประมาณ ประมาณสี่ในห้าของถัง แล้วครอบแผ่นพลาสติกใสเข้ากับปากถังของถังใบบน สี่ เทน้ำลงบนแผ่นพลาสติกใส แล้วเปิดวาล์วเพื่อให้ระบบทำงาน โดยอุปกรณ์ตัวนี้ควรจะติดตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง เพื่อประสิทธิภาพที่เต็มที่ด้วยนะครับ
ครับ และทุกคนอยากจะเห็นกันหรือยังครับ ว่าเจ้าตัวเครื่องนี้มันใช้งานอย่างไรนำไปใช้ได้จริงหรือถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ ครับสำหรับวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับ เราแค่เริ่มจากขั้นตอนแรกเราต้องเติมน้ำลงไปในทั้งสองถังก่อนครับ โดยให้แต่ละถังมีน้ำอยู่ครึ่งถัง จากนั้นก็นำแผ่นพลาสติกใสมาขึงบนบริเวณถังสีดำด้านบนนะครับ เติมน้ำลงไปบนแผ่นพลาสติกพอประมาณ จนมีลักษณะคล้ายเลนส์นูน หลังจากนั้นก็เปิดวาล์วของเจ้าตัวถังสีดำและถังสีฟ้าได้เลยครับ น้ำที่ไหลจากถังสีดำก็จะผ่านใบพัดที่สร้างกระแสไฟฟ้าของเรานะครับ ส่วนน้ำที่ไหลจากถังสีฟ้าก็จะไหลไปตามเครื่องตะบันน้ำเพื่อที่จะทำให้เกิดการตะบันน้ำให้น้ำไหลขึ้นไปสู่ด้านบนถังสีดำและเกิดเป็นวัฏจักรขึ้นมาครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการวัดค่ากระแสไฟฟ้าให้ทุกคนดูกันนะครับ
ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตารางแสดงผลค่ากระแสไฟฟ้าที่พวกเราวัดได้ทั้งในช่วงที่มีแสงแดดและในช่วงที่ไม่มีแสงแดดนะครับและนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างการใช้งานจากคนในชุมชนนะครับซึ่งผู้คนส่วนมากล้วนลงความเห็นไปในทางเดียวกันว่าเจ้าตัวเครื่องนี้นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ได้จริงให้ผลที่น่าพอใจแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ได้มีการแนะนำเรามาว่ายังสามารถปรับปรุงให้ดีกว่านี้ได้อีกซึ่งพวกเราก็ต้องขอขอบคุณและพร้อมที่จะนำไปปรับปรุงต่อไปครับโดยจากกราฟจะเห็นได้ว่าผู้ใช้งานจริงส่วนใหญ่ล้วนลงคะแนนไปในทางที่ค่อนข้างพึงพอใจครับ
ครับก็จากที่เรานะครับได้ลองทำตัวเครื่องนี้ขึ้นมา รวมถึงจากการสอบถามความคิดเห็นจากกลุ่มผู้ใช้จริง จึงทำให้เราได้เห็นถึงแนวทางในการพัฒนาต่อยอดตัวเครื่องนี้ขึ้นไปอีก อย่างเช่น การอาศัยปัจจัยจากภูมิอากาศของประเทศไทยเรา ในการช่วยเพิ่มกำลังในการผลิตกระแสไฟฟ้าของตัวเครื่องนี้นะครับ อย่างในช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกค่อนข้างมาก เราสามารถนำน้ำฝนมาใช้ประโยชน์ร่วมกับตัวเครื่องนี้ได้ คือเมื่อน้ำฝน ไหลลงมาตามรางหลังคาบ้านเรา เราก็แค่ทำการต่อท่อเพิ่มขึ้นมา เพื่อรองรับน้ำฝนที่ไหลลงมา แล้วให้ความเร็วของน้ำฝนที่ไหลลงมาตามท่อนั้น ไหลเข้ามาภายในถัง เพื่อช่วยในการหมุนมอเตอร์ เพื่อเพิ่มปริมาณกระแสไฟฟ้าที่จะผลิตได้ให้มีปริมาณมากขึ้นได้อีกด้วยครับ รวมทั้งเรายังสามารถต่อยอดเครื่องนี้ ให้มีประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ปริมาณมากขึ้น โดยการเพิ่มขนาดของผลงาน ให้สามารถใช้งานในระดับที่ใหญ่ขึ้นได้ หรือการเพิ่มแรงดันน้ำให้มีแรงดันที่เพิ่มขึ้น เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้ปริมาณมากขึ้นอีกด้วยครับ
และสำหรับผลงานชิ้นนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และบริษัท Education Studio จำกัด ที่ให้การสนับสนุนในการพัฒนาโครงการตัวนี้ตั้งแต่เริ่มโครงการจนเสร็จสมบูรณ์
และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี คุณครูทุกท่าน ผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้าและพลังงาน และผู้ปกครองที่คอยให้คำแนะนำ ปรึกษาและสนับสนุนการทำโครงการนี้ของพวกเราจนเสร็จสมบูรณ์ด้วยครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ